สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราได้สินค้ามา จาก ลาซาด้า ครับมาดูว่าเป็นอะไรครับ เกิดมาต้องรีวิวได้ทุกอย่างครับคุณผู้ชม <laughs> ถ้าไม่ได้รีวิว วันนี้ก็ คงคิดถึงท่านผู้ชมแย่แล้วครับท่านผู้ชม นี่เรา รู้แล้วครับว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ เราสั่งซื้อจาก ลาซาด้า ครับมาดูครับหน้าตาเขาเป็นอะไรบ้างครับ ที่ผมทดลองสั่งซื้อมาครับ โอ้โหเป็นตัวชาร์จครับนี่ครับ ตัวชาร์จมือถือครับมันจะมีอยู่4รูครับท่านผู้ชม1 2 3 4นะครับ ผมซื้อมา ตัวแรกมาแล้วครับนี่ครับ ใช้ได้ดีมากครับ เวลาเราชาร์จทีนะครับ นี่อีกตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เราได้ นี่ นะครับได้โทรศัพท์4ตัวแล้วครับท่านผู้ชม เวลาเราไป ท่องเที่ยวครับปิกนิกที่ไหนเรา เอาตัวนี้เป็นตัวเดียวครับคุ้มเลยครับ <laughs> แต่พกสายไปเยอะนะครับพกสายไปเยอะ ชาร์จทั้ง มือถือชาร์จทั้งพวก แบบนี้ครับเขาเรียกไมลอยด้วยครับเพราะผมใช้อยู่หลายตัวครับเวลาชาร์จทีก็เยอะเหมือนกันครับ 3-4 ตัวได้ครับซื้ออย่างนี้มาสุดยอดเลยครับคุ้มแน่ๆครับท่านผู้ชม นี่ทดลองใช้แล้วดีมากครับถือว่าราคาเลยครับราคาก็100 กับ 5 บาทครับคุ้มครับ แต่อย่างนี้ก็ได้ดูเดียวครับอันนี้ไปไหนสร้างความลำบากให้เรามากครับแต่สมัยนี้ดีครับตัวนี้ผมใช้แล้ว ไม่ช็อตไม่อะไรครับ คือชาร์จกี่ตัว4ตัวนี้พร้อมๆกันได้ครับถือว่า เขาทำมาดีครับสั่งจาก ลาซาด้า ครับท่านผู้ชม หน้าตาเป็นแบบนี้ครับดำๆแบบนี้นะครับนี่ครับ สีขาวไม่รู้จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ ถ้าสีขาวก็ดีอยู่ถ้ามีสีขาวก็สั่งสีขาววางไหนก็ได้ครับอันนี้วางไหน มันไปเหยียบใส่เข้านะหักแตกนะครับ พอดีว่าผมไม่ได้ดูละเอียดว่ามีสีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูอีกครั้งว่าสีขาวน่าจะมีไหมครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้ของเล่นมาใหม่ครับมาเล่าสู่กันฟังครับพอดีผมซื้อแล้วมาติดใจครับท่านผู้ชมก็ลองทดลองซื้อดูนะครับใช้ได้ครับทนมากครับ นี่ผมทดลองใช้มา1 เดือนแล้วครับใช้ได้ถือว่าตัวนี้ก็เอามาเสริมครับ อันนี้ผมใช้ในบ้านครับอันนี้ก็ไว้พกพาแล้วครับพกพาไปนอกพื้นที่ครับเวลาชาร์จแบตเตอรี่นี่ ชาร์จ แบตเขาเรียกแบตอะไรแบตสำรองแบตสำรองสบายใจแล้วครับได้หลายรูครับ คลิปนี้ก็คงมาเล่าสู่กันฟังครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs>